ปากซอยวัดด่านสำโรงค่ะ เราอยู่บนskywalk โหดูแสงสีสิคะ เอ๊ะ วันนี้ทำไมรู้สึก รถติดนะคะ เนี่ยค่ะฝั่งนี้เป็นรถที่มุ่งหน้าไป อิมพีเรียลสำโรงนะคะทำไมรถติดจังเลย ดูบนskywalk นะคะผู้โดยสารที่ลงจากรถไฟฟ้า BTS ใช้skywalk เยอะจังเลยบรรยากาศดีๆค่ะ ดูรถใหญ่เขาเบรกฮะเอียดเอียด เอ๊ะวันนี้ทำไมสำโรงรถติดจังอะคะ แต่บางทีเราดีอย่างนะคะเรามีทางเลือก เราก็ใช้ทางรถไฟฟ้าค่ะ เดินบนskywalk นะคะ ชมวิวรอบๆไปด้วยโอ้วันนี้รถติดจริงๆค่ะมาบ่อยนะคะแต่ว่า วันนี้ติดมากทั้งสองฝั่งเลยค่ะขาเข้าขาออกเลยเกิดอะไรขึ้นฝนก็ไม่ตก บรรยากาศบนskywalkนะคะ จาก Imperial World สำโรง มุ่งหน้า BTS สำโรงค่ะ เพื่อนๆดูตรงนู้น รถสีเหลืองค่ะ MRT สีเหลืองมุ่งหน้าเข้าสถานีสำโรงนะคะ ใกล้กันนิดเดียวนะคะ สถานี MRT สีเหลืองกับ BTS สีเขียว เดินนิดเดียวเองค่ะสุดยอดมาก ส่องรถไฟฟ้าสีเหลืองให้เพื่อนๆได้ดูอีกค่ะ เมื่อกี้เข้าสถานีอันนี้ออกจากสถานีค่ะ วิ่งฉิวเลย มุ่งหน้าทิพวรรณนะคะเห็นแล้วอยากไปขึ้นจังเลย ไม่อยากกลับบ้าน วันหน้าเจอกันเนาะ วันนี้กลับบ้านก่อนเดี๋ยววันหน้าเที่ยวต่อ ไปค่ะเราเดินกันต่อเลย ชิลจริงๆ
Platform. Thank you.
เดินเข้าสถานีแล้วค่ะ ไปขอตั๋วเนาะสำโรงไปเคหะยังฟรีค่ะ ดีนะ แถวย่านบ้านเรามันมีทางเลือกอะค่ะ รถเมล์ก็ได้ รถไฟฟ้าก็ได้ ยังไม่เก็บกระตัง ด้านนู้นก็ถึงสำโรงแล้วนะคะ ด้านเราก็จะไปต่อแล้ว ขอตั๋วเนาะ ระหว่างรอขอตั๋วถ่ายบรรยากาศในสถานีให้เพื่อนๆดูนะคะ ไปนู่น บรรยากาศในสถานีนะคะ สถานี BTS สำโรง เราขอตั๋วมาได้แล้วค่ะ 1 ใบ ฟรี ไปค่ะ เข้ามาแล้วนะ สถานี BTS สำโรง คอนโดสวย อยากอยู่ค่ะ 2,700,000 เอง ได้แต่มองนะคะ ใครที่ได้อยู่คอนโดสวยหรูอยู่แล้วก็ดีใจด้วยนะคะ มีความสุขด้วยคนนะ บรรยากาศดีๆเนาะในเนี่ยมีฟิตเนสด้วย มีร้านกาแฟ เดินอยู่ในสถานี BTS สำโรงค่ะ ทางขึ้นหลายทางนะ เมื่อกี้เราก็ผ่านบันไดเลื่อนมาทางหนึ่งและนี่อีกอันนึง ลิฟต์ก็มีนะ บันไดเลื่อน ลิฟต์ค่ะ มีผู้โดยสารลงมาจากชานชาลานะคะ เราก็กำลังจะไปชานชาลา ขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้วค่ะ ระวังศีรษะ ถึงบนชานชาลาแล้วค่ะ ชอบค่ะ ชอบ รักรถไฟฟ้ามาก ขบวนนี้ทันไหมอะ ไม่ทัน ขบวนนี้มาแค่สำโรงค่ะ บรรยากาศในสถานี BTS สำโรงนะคะ ขบวนนี้เข้ามุ่งหน้าคูคตค่ะ บรรยากาศในสถานีนะคะ มาแล้วค่ะขบวนนี้ไปเคหะ